เมื่อครั้งที่หลวงพ่อวัดบ้านใหญ่ยังเป็นพระหนุ่มอยู่ ท่านบวชอยู่ในสายพระป่าศึกษาปฏิบัติภาวนากรรมฐาน อยู่กับพระอาจารย์ได้ครบห้าพรรษา ก็เริ่มแยกตัวออกไปธุดงค์ตามสถานที่ต่างๆแถวภาคอีสานบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองจนทั่วในผืนป่าที่อยู่ในแถบนั้น ใช้เวลาปฏิบัติภาวนาให้ช่ำชองขึ้นมาบ้างหลายพรรษาด้วยกัน ก็เริ่มที่จะธุดงค์ไปไกลออกไปเรื่อยๆตามสถานที่ต่างๆที่พระอาจารย์และพระสหายธรรมท่านบอกกล่าวเล่าขานให้ฟังมา แล้วตามรอยพระอาจารย์ใหญ่หลายๆท่าน ออกจากอีสานไปทางชายแดนเขมร ลัดเลาะไปเรื่อยๆจนถึงเมืองจันทบุรี ต่อไปทางภาคใต้เข้าป่าแถวเพชรบุรี ธุดงค์ลัดเลาะเข้าตะเข็บชายแดนพม่าขึ้นมาตามภาคเหนือ เข้าพม่าไปบ้าง ย้อนเข้าไทยบ้าง ตามแต่จะสะดวกใช้เวลาฝึกภาวนาอยู่ในป่าแต่ละพื้นที่ป่าละหนึ่งพรรษาก็ออกธุดงค์ต่อไปยังที่แห่งใหม่ ท่านหายเข้าไปที่ฝั่งพม่าถึงสองพรรษาเต็มๆก่อนจะโผล่เข้ามาทางภาคเหนือแถวๆจังหวัดตาก ตอนนั้นเกือบจะพรรษาที่สิบกว่าเข้าไปแล้ว ระหว่างทางที่ออกธุดงค์ไปจนทั่วนั้น ก็ได้พบปะแลกเปลี่ยนสนทนาธรรมและเรียนรู้วิชาต่างๆจากพระอาจารย์รูปอื่นๆ ที่มีความเก่งกล้าทางด้านวิชาอาคมและเรื่องหยูกยาสมุนไพรมาพอสมควร แม้จะไม่ค่อยช่ำชองแต่ก็สามารถที่จะจดจำทุกๆสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดี ซึ่งเรื่องนี้พระอาจารย์หลายๆท่านที่ถ่ายทอดให้ก็คงจะรู้ซึ้งได้ สั่งเพียงแต่ว่าให้หมั่นปฏิบัติภาวนาไม่ให้ขาด แม้จะช้าแต่ก็ตามผู้อื่นไปจนทันกันจนได้การฝึกปฏิบัติภาวนาไม่จำเป็นต้องเร่งรีบไปแข่งกับใคร เมื่อถึงคราวเกิดมันก็จะเกิดขึ้นมาเอง นอกจากจะได้รับการสั่งสอนมาจากพระอาจารย์หลายๆท่านแล้ว ยังได้รับการช่วยเหลืออีกหลายๆครั้งในยามคับขัน เพราะต่างก็รู้กันดีว่าภัยอันตรายนั้นมีอยู่ในทุกๆหย่อมหญ้าในผืนป่าที่เหยียบย่างเข้าไป และในป่าแถบจังหวัดตากสมัยก่อนนั้น สัตว์ป่าดุร้ายก็มีอยู่อย่างมากมายไม่ต่างกับพื้นที่อื่นๆที่ป่าแห่งนี้นี่เองที่มีชาวบ้านคนหนึ่งเอาอาหารมาถวายให้กับหลวงพ่อทุกวัน เพราะว่าป่าที่หลวงพ่อเข้าไปปักกลดอยู่ห่างออกจากหมู่บ้านและไม่ค่อยจะมีใครเข้าไปถึง ที่เห็นก็มีเพียงชาวบ้านชายวัยกลางคนที่เป็นพรานเพียงคนเดียวเท่านั้น ที่ดูท่าทางน่าจะเป็นพรานป่าอยู่ในละแวกนั้นด้วย อันที่จริงหากว่าไม่มีใครเอาอาหารมาถวาย หรือไม่มีที่รับบิณฑบาตพระป่าส่วนมากก็จะอาศัยเก็บหมากไม้ยอดผักมาฉันแทนเป็นเรื่องปกติธรรมดาหากแต่ว่าเมื่อมีคนนำอาหารมาถวาย ท่านก็จะรับเอาไว้โดยดี ด้วยความสงบเงียบของผืนป่าทำให้ท่านอธิษฐานกำหนดจิตอยู่ที่นั่นจนครบกำหนด ก่อนเข้าพรรษาในอีกสามเดือนข้างหน้า ที่ท่านปักกลดภาวนาอยู่ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารและอันตรายใดๆจากสัตว์ป่าดุร้ายเพราะว่าพรานที่นำอาหารมาถวายได้เฝ้าดูแลอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าจะไม่ค่อยได้สนทนาพาทีกันมากนักด้วยความที่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดค่อยถามด้วยกันทั้งคู่ทั้งตัวหลวงพ่อเองและพรานชาวบ้านรายนั้นระหว่างที่ท่านเริ่มอยู่ภาวนาได้สัปดาห์กว่าๆช่วงดึกๆมักจะมีเสียงแปลกๆเกิดขึ้นเสมอแต่ว่าท่านไม่เคยลืมตาดูเลยแม้แต่ครั้งเดียวว่าเป็นเสียงของอะไรกันแน่แต่พอจะเดาได้ว่าเป็นเสียงของสัตว์ต่อสู้กันแน่ๆเพราะว่าได้ยินเสียงร้องขู่คำรามกันไปมาจนสุดท้ายก็ต้องพากันถอยห่างออกไป คงจะถูกพรานวัยกลางคนคนนั้นไล่เข้าป่าไป สัตว์ป่าแม้ว่าจะดุร้ายแค่ไหนแต่กับพรานที่สามารถอยู่รอดตามลำพังอยู่ในป่าได้อย่างปลอดภัยคงจะไม่มีทางที่สัตว์พวกนั้นจะทำอะไรได้แน่นอนและคงจะไม่ปล่อยให้หลวงพ่อกลายไปเป็นเหยื่อของสัตว์พวกนั้นได้ง่ายๆเช่นเดียวกันซึ่งก็เป็นเช่นนั้นจริงๆไม่เคยมีสัตว์ป่าเข้ามาทำร้ายหรือว่ารบกวนการปฏิบัติบำเพ็ญเพียรภาวนาได้แม้แต่ครั้งเดียวตลอดจนช่วงเวลาที่ครบกำหนดตามที่หลวงพ่อท่านได้อธิษฐานไว้ในช่วงเช้าที่พรานคนเดิมเอาอาหารมาถวายท่านก็เอ่ยปากถามถึงเรื่องที่ได้ยินเสียงมาหลายครั้งหลายหนแล้วอยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพรานวัยกลางคนก็บอกเพียงแต่ว่าให้หลวงพ่อท่านลองลืมตาขึ้นมาดูหากว่าได้ยินเสียงนั้นอีกครั้งหลายคืนต่อมาในช่วงดึกๆก็เกิดเหตุการณ์เดียวกันเกิดขึ้นมาอีกแต่ว่าครั้งนี้กับว่าเสียงที่เกิดขึ้นนั้นมันใกล้เข้ามาเหมือนจะจงใจจะให้หลวงพ่อท่านเห็นจวนเจียนว่าจะถึงตัวห่างออกไปไม่กี่วาท่านก็คลายออกจากสมาธิอยู่ก่อนแล้วก็ลืมตาขึ้นมาดูเมื่อเห็นก็ต้องสะดุ้งเฮือกสุดตัวเพราะว่าด้านหน้าของกลดของท่านนั้นมีเสือลายพลาดก่อนยืนจังก้าอยู่ถึงสามตัวสองตัวนั้นหันหน้าเข้ามาทางกลดของท่านส่วนอีกตัวเหมือนจะยืนขวางไว้แล้วก็ตัวใหญ่กว่าและล่ำสันกว่าสองตัวนั้นมากฉับพลันไอ้สองตัวนั้นมันก็พุ่งพรวดกระโจนเข้ามาทางหลวงพ่อแต่ถูกตัวที่ใหญ่กว่าขวางเอาไว้และกัดเข้าที่ลำคอแล้วก็เหวี่ยงออกไปทีละตัวไอ้ตัวใหญ่ที่ท่านเห็นมันไวมากอย่างไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเสือธรรมดาทั่วๆไปไม่มีทางที่ไอ้เสือสองตัวนั้นจะผ่านเข้ามาหาหลวงพ่อได้เลยท่านนั่งหลับตารวบรวมสมาธิท่องมนต์คาถาอาคมไปเรื่อยพอที่จะนึกออกพระอาจารย์หลายๆท่านได้สอนเอาไว้แต่ไม่ได้เกิดผลอะไรเพราะว่าช่วงเวลาที่เกิดนั้นท่านเกิดความหวาดกลัวในใจมากคิดในใจว่าคงจะไม่มีทางรอดแล้วไม่ถูกเสือสองตัวนั้นจับกินก็คงจะไม่พ้นไอ้ตัวใหญ่เป็นแน่ทำได้แต่นั่งรอความตายอยู่เท่านั้นแต่ว่าจู่ๆเสียงเสือลายพลาดก่อนที่ต่อสู้กันอยู่ก็ถอยห่างออกไป จนท่านรู้สึกได้ว่ารอดตายแน่คืนนี้ท่านไม่ได้จำวัดเลยจนรุ่งเช้าพรานคนเดิมก็ยังเอาอาหารมาถวายตามปกติไม่พูดไม่ถามอะไรเกี่ยวกับร่องรอยที่เห็นทั้งรอยเท้าของเสือและกิ่งไม้ใบหญ้าที่ลาบเป็นนาบกลองหลวงพ่อท่านคิดว่าตาพรานนั้นต้องรับรู้อะไรเกี่ยวกับเสือสามตัวนั้นแต่แกก็ไม่กล้าจะถามและหลวงพ่อท่านก็ยังไว้ใจว่าคงจะไม่ปล่อยให้ท่านมีอันตรายเป็นแน่ก็ยังคงเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจเมื่อเกิดเสียงขึ้นอีกครั้งหลังจากนั้นสามวันเท่านั้นก็ไม่ได้ลืมตาขึ้นมาดูอีกแล้วก็ไม่ได้มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นอย่างที่ท่านคิดเอาไว้จริงๆผ่านไปอีกเจ็ดวันก่อนที่ท่านจะลาออกจากป่าแห่งนั้นหลังจากฉันอาหารเช้าที่ตาพรานนั้นเอามาถวายท่านก็ได้ให้ศีลให้พรตามปกติแล้วก็กล่าวคำอำลากันพอเป็นพิธีก่อนที่ตาพรานนั้นจะถอยกลับออกไปท่านก็เก็บหัตถบริขารเดินมุ่งหน้าต่อไปของท่านออกจากที่นั่นไปเพียงไม่ถึงกิโลก็สังเกตเห็นตาพรานคนเดินเดินเลียบๆขนาบข้างมาด้วยคล้ายว่าจะมาส่งให้แน่ใจว่าปลอดภัยจริงๆจู่ๆก็มีชาวบ้านโผล่ออกมาอีกสองคนห่างออกไปหน่อยนึงคนหนึ่งนั้นเป็นผู้หญิงวัยไล่เลี่ยกันกับตาพรานคนนั้นแต่อีกคนยังหนุ่มแน่นท่าทางจะเป็นลูกหันไปเห็นตาพรานโบกไม้โบกมือไล่ให้สองแม่ลูกนั้นออกไปแต่ไม่เป็นผลทั้งสองยังคงเดินตรงดิ่งเข้ามาทางหลวงพ่อที่ยืนดูอยู่เพราะไม่รู้ว่าสองแม่ลูกจะเข้ามาขอพรหรือว่ามาทำอะไรพริบตานั้นเองร่างของทั้งสองก็กระโจนเข้ามาอย่างรวดเร็วแต่ว่าร่างนั้นมันได้กลายเป็นเสือลายพลาดก่อนไปแล้วท่านตกใจยืนตัวแข็งทื่อทำอะไรไม่ถูกท่าทางมันเหมือนกับเสือสองตัวที่ท่านเคยเห็นมาก่อนยังไม่ทันที่มันจะพุ่งเข้ามาถึงตัวเสืออีกตัวก็กลับพุ่งพรวดเข้ามาขวางด้วยความรวดเร็วและกัดกระชากเหวี่ยงออกไปทั้งคู่จากที่สังเกตก็น่าจะเป็นเสือตัวที่เคยเห็นและช่วยท่านเอาไว้เมื่อหลายวันก่อนเช่นกันหันไปมองก็ไม่เห็นตาพรานนั้นแล้วไม่รู้ว่าหายไปไหนท่านก้าวขาได้ก็จ้ำอ้าวออกไปจากตรงนั้นทันทีหันกลับไปอีกทีก็ไม่เห็นเสือสามตัวนั้นแล้วแต่ว่าเห็นทั้งสามคนยืนจ้องมองอยู่โดยที่มีตาพรานทำท่าแยกเขี้ยวขู่ทั้งสองแม่ลูกเอาไว้ ภาพที่เห็นยิ่งทำให้หลวงพ่อตกใจและแปลกใจ ท่าทางทั้งสามน่าจะเป็นคนครอบครัวเดียวกันซึ่งเป็นพ่อแม่ลูกยิ่งไปกว่านั้นดันเป็นเสือสมิงด้วยกันทั้งหมดแต่ตาพรานคนที่เป็นพ่อยังรู้ตัวและมีจิตใจดีไม่ทำร้ายพระสงฆ์องค์เจ้าแต่ต่อไปหากว่าภายภาคหน้าคนเป็นพ่อนั้นตายไปก่อนก็ไม่รู้ว่าจะมีพระหรือว่าชาวบ้านที่หลงเข้าไปเป็นเหยื่อให้กับสองแม่ลูกนี้อีกกี่รายนั่นก็คงต้องแล้วแต่เวรกรรมและบุญวาสนาของใครของมันก็แล้วกันประสบการณ์ของพระธุดงค์นั้นก็ย่อมจะพบผ่านกับสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอ